บุญกุศลนี่แผ่ไปเพื่อไพศาล
วันนี้ หมาชน
ถึงบิดามารดาครูอาจารย์
ด้วงอีกครั้งครับ
ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน
ยุบปิด
ทั้งเคยห่วงเคยฮักสมัครไทย ขอให้ได้ส่วนกุศลผลของฉัน
อืมแม่มันเข้าข้า
มุมมันนี่
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและ
บินได้
เทพพยดาพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการ
ห้องเลยห้องเลย
เจ้าจตุโลกบาลทั้งสี่
มาใส่ข้างหลังแม่น่ะ
เจ้าตีเจ้าปู
ได้เลยได้เลย
นางพระแม่ธรณีนางแม่คงคา
โอ้ยแฮกนี่เหรอ
เป็นทั้งหลาย ผู้กุมารทั้งหลายผู้มีอุปการะหลากหลาย มีส่วนบุญกุศลผลบุญนี้
เอาเลย นี่ไม่ต้องปล่อยเลยเอาขอฮักขอเฮียงเลยนะ
เอวังหนตุดีหลีอาจจะในวันนี้ก็หากเป็นวันดี
ตัวเลือกเขา เยี่ยมมากตัวนี้เยี่ยม
ก็มีสุภมังคละอันประเสริฐ
<laughs>
เกิดขึ้นกว่าวันและยามทั้งหลาย
ตก
บัดนี้ก็หมายมีปฐม
ให้ให้ให้
ไง
ฤกษ์จันทามีบิดามารดาพ่อแม่ตั้งเท่าแก่สัม
มันมาตกกันเห็น
เฮ้ย
สาและสภาทายกทายิกามวลหมู่เป็นเก้า ที่เอากันเข้ามาสู่อาราม
ครับจะไข่หอมดิ
เป็นเจ้าภาพบูชาธรรมบูชาเขียงบูชาใส่ขันจันเทศ
ดมครับ หอมดิ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
เทศธรรมออกอากาศจากกุมารชาดกเดือดที่เจ็ดในค่ำคืนนี้
หมอกัน
โดยสาม
ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวเจิดจ้า
ประวายตำบลเชิงประวายอำเภอเวียงใจ พี่น้องศรัทธาก็มีความปิติบานจมจืน ได้พร้อมใจกันมายก
เกมนี้มันจีดีแบทแมนเลยเหรอ
มาเป็นเจ้าภาพ เพื่อจะได้ปลูกฝังไว้ให้เป็นญาติกาศาสนาทายาทรวมพระพุทธบาทโคดมวาสันนี่เพียงแต่ดี
แก่แล้วไปอยู่บ้านแพร่
แม่งคำว่าคำภาวนามีน้อยมากได้ฝึกใจและออกปากสันใด
แล้วมันไปจู้ผี
ก็ขอให้ส่งมโนไมไฟอ้างอย่าได้หลงข้องข้างสักอย่างสักประการ
จู้ผีหลอกเขาข้าขาวปุ๊บ หลอกโจ เออม้ามันอยู่เพ่
พระพวัตถุทายทานมีน้อยมากแม่จักยึดฝากไปหา
เออเพ่วันนั้นทุกอันเธอม้ามันอยู่ลายนี่
ฝูงญาติกาหลายมวลหมู่ได้เจ็ดเส้นปู่ย่าตายาย
อย่างนั้นวัดคุณได้ถึง
นายมิเตอสหายครูบา
หาคนใหญ่ วัดนี่นะพระคนใหญ่
อุปชาอาจารย์ พ่อแม่เจ้าเจี้ยแต่วงศา
เนี่ย
ผู้จุติมรณาไปสู่โลกไปนา
นั่น เน้นน้อย
ย้อนว่าเขาเจ้าทั้งหลายไปวางจิตใจอารมณ์อะไรไปบ่จ้างได้ไปหลงข้อข้าง
บอกกันน่ะ
ตุอาระบายก็ขอให้น้าบุญทั้งหลายได้ไปอุ้มยกยกง่ายได้ออกจากตียากได้ภาคจากตีทุกข์เมื่อได้ถึงสุขตีดีคือกระเป๋าคำลำอันประเสริฐ
จ้าแน่ แมวเป็น
นำพระเกิดเมืองสวรรค์พระบุญตันหันต่อหน้าคือสัมปติอันลีในเมืองบนและจันฟ้าดีหลีแม่นอยู่ที่ไก่สุดวิสัย
ก็แบบเมินไปก็เป็น
ยังนะ
ไปบ่รอด
อ๋อไป
ก็ขอเจิญเมตไทยเจ้ามเหสิกาตนมีชีวิต
ป่าเมินไปเมินไปก็ไปเป็นแมวเป็น
ผู้มาช่วยนำเอาส่วนกุศลบุญบุญตานทั้งหลาย
นั่นนะยะ
ไง
นี้
เออมันแรงง่ายอย่างนี้สวยจ้า
ไปฝากคนกำเจี้ยตั้งกองหน้ากองต้องตาทุกฐานะตั้งที่อันไปนั่นสุขจักเสียงแต่ดีหลี
เย้ เย้อยู่บ้านนั่นแหละ
และกับบุญกุศลใด
เก็บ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 มา ได้กินละ
บรรพบุรุษบิดามารดาครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณญาติมิตรสหายบริวารทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเก่งเจ้าขาเจ้าที่เจ้าทาง
เอาพัน มาลิงยังแปลกกันยี่กัน
ธรณีผีบ้านผีเมืองที่ท่านได้อาศัยอยู่สัมภเวสีทั้งหลายแดกจิตวิญญาณทั้งสิบหกจันฟ้า
แฮ่ละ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 
โดยทั่วทวนจักรวาลทั้งปวง
กินเอาละ
บัดนี้ก็ขออนุโมทนา รายชื่อรายนามของปออแม่ออก
อืมเข้าเฝ้าน่ะโอ
เจ้า
เป็นยังเหรอว่ามันเลย
้ ฮะ
ออก
ใครมีมันฟงน่ะ
นี่นะครับก็มีแม่ใหญ่บุญทรงเกาะกำ
โอ้ทำไม
เกิดวันที่สิบสองกันยายนปี
ลืมข้าวเศร้าน่ะว่ามันเลย
แปดสิบสามปีมะโรง ตามบรรยายบุญทรงก็ได้บูชาทำสองผูกนะครับเป็นเงินหนึ่งร้อยบาท
ตัวออกมานะเขา
อุทิศส่วนบุญนี้ไปหายังเจ้ากรรมนาย
อะไรยังอะไรยัง
เจ้าคนนายคนพ่อเกิดไม่เกิดผู้แทนญาแทนเตว
ไม่ต้องแต่
นี่คือการเอาออกอีกครั้งนะครับ
บุตร
โอ้โห เป็นผลสำลิด
ตามที่วัด
ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนพบกันใหม่วันและเวลากันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ้านจองหอแม่บุญส่งเกาะกำ